สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาศิลปะนะคะป สาม มาเรียนเรื่องสนุกกับงานปั้นนะคะ เดี๋ยวมิตรจะมาทบทวนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราปั้นซูชิกันไปแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความหมายของงานปั้นนะคะ ว่างานปั้นคืออะไร แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ งานปั้นคืออะไรนะคะ งานปั้นหรืองานประติมากรรมนะคะ เป็นการนำเอาวัสดุที่อ่อนนะคะ ที่สามารถรวมกันได้ หรือแบ่งแยกออกจากกันได้ เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ขี้ผึ้งนะคะ มาตกแต่งทำเป็นรูปทรงต่างๆ ตามต้องการนะคะ โดยใช้วิธีการขยำบีบนวด ตัดขัดขูดและปะเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างงานปั้นที่มิตรจะให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้เป็นสองภาพที่มิตรหามาให้ดูนะคะ เป็นการปั้นแบบนูนต่ำนะคะ นูนต่ำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่างานปั้นมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ งานปั้นมีทั้งหมดสามประเภทนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่มิตรให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือการปั้นแบบนูนต่ำนะคะ ส่วนแบบที่สองเป็นการปั้นนูนสูง และแบบที่สามแบบสุดท้ายนะคะ คือการปั้นแบบลอยตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละแบบแตกต่างกันยังไงนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ การปั้นนูนต่ำเลยนะคะ แบบแรกของเราเลยนะคะ เป็นการปั้นที่มีแผ่นหลังรองรับนะคะ แผ่นหลังรองรับไม่ว่าจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือว่าจะเป็นกระดาษแข็งมารองรับนะคะ และภาพจะนูนสูงขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อยนะคะ มองเห็นได้ด้านหน้าได้เพียงแค่ด้านเดียวนะคะ เช่น เหรียญ เหรียญบาทต่างๆนะคะ หรือว่าพระเครื่องที่มีลักษณะเป็นเหรียญนะคะ เป็นต้นนะคะ ภาพงานปั้นที่มิตรเอาให้นักเรียนดูด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคงานปั้นแบบนูนต่ำนะคะ ก็จะแบนๆนิดนึงนะคะ เห็นได้แค่ด้านหน้าด้านเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกรูปหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งกันเลยค่ะ ต่อมาประเภทที่สองนะคะ คือการปั้นแบบนูนสูงนะคะ เป็นรูปปั้น หรือว่าเป็นงานปั้นที่มีแผ่นหลังรองรับเหมือนกันกับแบบแรกเลยนะคะ คล้ายรูปปั้นนูนต่ำนะคะ แต่ภาพนูนสูงจะสูงขึ้นมาจากพื้นรองรับมากกว่านูนต่ำนะคะ และมีการลดหลั่นตามความเหมาะสมนะคะ เช่น รูปประดับฝาผนัง อย่างที่มิตรเอาให้ดูด้านขวามือของเรานะคะหรือว่าอาจจะเป็นฐานพระพุทธรูปเวลาที่เราเข้าวัด หรือว่าพระ หรือว่าประติมากรรมเสาต่างๆนะคะ ก็เป็นการปั้นแบบนูนสูงหมดเลยนะคะ ต่อมาเป็นตัวอย่างงานปั้นแบบนูนสูงนะคะ สังเกตไหมคะว่า การปั้นแบบนูนสูงหรือว่าประติมากรรมนูนสูงเราเนี่ยจะสูงมากกว่าการปั้นแบบนูนต่ำเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แตกต่างกันนะคะ นูนสูงกับนูนต่ำอันนี้จะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ ต่อมาเป็นประเภทงานปั้นประเภทสุดท้ายของเรานะคะ คือประเภทที่สามนะคะ งานปั้นแบบลอยตัวนะคะ มีลักษณะเป็นภาพสามมิตินะคะ ส่วนมากมักจะมีฐานเพื่อสามารถวางตั้งกับพื้นได้นะคะ เช่นรูปปั้นอนุสาวรีย์ต่างๆนะคะ รูปปั้นเครื่องใช้ต่างๆเป็นต้นนะคะ รูปภาพตัวอย่างงานปั้นแบบลอยตัวนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นได้ทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบนหรือว่าซ้ายขวาด้านหลังเราจะมองเห็นได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานปั้นแบบลอยตัวนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เราเรียนเรื่องงานปั้นพอคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างในการปั้นชิ้นงานหนึ่งชิ้นงานนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ งานปั้นโดยทั่วไปนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือ งานปั้นจากวัสดุธรรมชาตินะคะ และงานปั้นจากวัสดุสังเคราะห์ อย่างเช่น วัสดุสังเคราะห์คืออะไร อย่างเช่นดินเหนียว แป้งโด ดินเบา ดินญี่ปุ่นต่างๆนะคะ งานปั้นทั้งสองประเภทนะคะ ใช้วัสดุปั้นที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนอุปกรณ์ส่วนมากใช้เหมือนกันนะคะ เช่น กระดาษรองพื้น ไม้บรรทัด อุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งลวดลายนะคะ ของงานมีเป็นต้นนะคะ แค่นี้นะคะ เรามาดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คืองานปั้นจากวัสดุธรรมชาตินะคะ งานปั้นจากวัสดุธรรมชาติยกตัวอย่างอย่างแรกที่เรียนน่าจะพอรู้จักกันนะคะ ก็คือดินเหนียวนะคะ หรือว่าการปั้นดินทรายขึ้นมาก็เหมือนกันนะคะ เป็นการปั้นจากวัสดุธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปตัวอย่างงานปั้นจากวัสดุธรรมชาติเลย งานปั้นจากดินเหนียวนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็คือหนึ่งนะคะ คือดินเหนียว สอง ไม้บรรทัด สาม กระดาษหนังสือพิมพ์ เพื่อปูรองพื้นนะคะ และสี่ อุปกรณ์ตกแต่งลวดลายนะคะ มีแค่นี้นะคะ และเราไปดูผลงานการปั้นจากดินเหนียวกันเลยนะคะ ต่อมานะคะหัวข้อที่สองนะคะ คืองานปั้นจากวัสดุสังเคราะห์นะคะ หรือว่างานปั้นจากดินน้ำมันแป้งโดหรือว่า ดินญี่ปุ่นต่างๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลยนะคะ อย่างแรกเลยคือดินน้ำมันนะคะ ส่วนส่วนอย่างที่สองเหมือนกันกับแบบเมื่อกี้เลยนะคะ คือกระดาษสำหรับรองปั้นนะคะ สาม ไม้บรรทัดและสี่อุปกรณ์ตกแต่งลวดลายนะคะ ตัวอย่างงานปั้นจากวัสดุสังเคราะห์นะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าจะมีสีสันสดใสมากกว่างานปั้นจากดินเหนียว หรือว่างานปั้นจากวัสดุธรรมชาติของเรานะคะ จบแล้วนะคะวันนี้ เนื้อเรื่องที่เราจะเรียนเรื่องงานปั้นมีประมาณนี้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะป สาม ของเรานะคะ นักเรียนไม่มีงานเพิ่มเติมนะคะ มิตรอยากให้นักเรียนเคลียร์งานครั้งก่อนสัปดาห์ที่แล้วของเราคืองานปั้นซูชิของเราให้เรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวส่งให้มิตรเหมือนเดิมนะคะ ไปเคลียร์งานให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ เพราะมิตรเห็นบางบางคนยังไม่เสร็จเลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ